ก็สวัสดีค่ะดร.จินตนาถ วงศ์ชวลิตนะคะ จากโครงการจัดตั้งสายวิชาจุลชีววิทยานะคะสำหรับ งานวิจัยนี้ได้รับการสนับสนุนทุนวิจัยจากศูนย์ส่งเสริมการวิจัยและถ่ายทอดเทคโนโลยีของสวทนะคะ ซึ่งหัวข้อในการวิจัยเนี่ยก็คือ การคัดเลือกและจัดจำแนกแบคทีเรียนะคะที่สร้างโพลีแซคคาไรด์จากดินไร่อ้อยนะคะ แล้วก็ศึกษาสภาวะที่เหมาะสมต่อการเจริญ และในการผลิตโพลีแซคคาไรด์ค่ะ นะคะสำหรับหัวข้อในงานวิจัยนี้สาเหตุที่สนใจก็คือเราสนใจที่จะผลิต bioproduct นะคะจาก bioresource ที่มีอยู่ทั่วๆไปรอบๆวิทยาเขตของเรานะคะหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะคะอย่างเช่นจังหวัด สุพรรณบุรีนะคะกาญจนบุรีเป็นต้นนะคะส่วนโครงงานวิจัยเนี่ยก็เริ่มจากการที่เราจะสกรีนเชื้อนะคะหาเชื้อที่มีคุณสมบัติในการสร้างโพลีแซคคาไรด์นะคะซึ่ง โพลีแซคคาไรด์ที่ว่าเนี่ย มีคุณสมบัติ ที่ใช้ในที่สามารถนำไปใช้ในด้านอุตสาหกรรมทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมอาหาร ยา เกษตร และสิ่งแวดล้อมนะคะซึ่งเจ้าโพลีแซคคาไรด์ที่สกัดได้จากแบคทีเรียเนี่ยนะคะ เราเน้นไปทางแบคทีเรียที่อยู่ในดินนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในดินไร่อ้อย ซึ่ง งานวิจัยนี้เกิดขึ้นมาจากทฤษฎีที่เรียกว่า Soil Ecology หรือว่านิเวศวิทยาในดินนะคะจากที่เราเคยเรียนกันมาแล้วนะคะว่า พืชมีการสังเคราะห์แสงโดยใช้วิธีการของกระบวนการโฟโตซินธีซิสนะคะก็โดยใช้คาร์บอนไดออกไซด์ใช้น้ำแล้วก็ผลิตเป็นออกซิเจนแล้วก็เป็น main product เลยนะคะก็คือเป็นโพลีแซคคาไรด์นะคะซึ่งเจ้าโพลีแซคคาไรด์ต่างๆเนี่ยก็จะถูกสะสมอยู่ตามส่วนประกอบต่างๆหรือว่า ออร์แกเนลต่างๆของพืชนะคะอย่างเช่นในใบลำต้นหรือแม้กระทั่งที่หัวอย่างเช่นพวก หัวมันหัวเผือกอะไรอย่างนี้นะคะ จากโพลีแซคคาไรด์ที่สะสมอยู่ใน พืชเหล่านี้ นะคะมีโพลีแซคคาไรด์บางอย่างหรือน้ำตาลบางตัวถูก release หรือว่าถูกปล่อยออกมาภายนอกต้นไม้นะคะหรือว่าในที่นี้ก็คือต้นอ้อยนะคะโดย release ปล่อยออกมาจากทางรากของมันนะคะจุลินทรีย์ที่อยู่รอบๆบริเวณรากอ้อยนะคะก็จะนำน้ำตาลเหล่านั้นไปใช้เป็น substrate หรือสารตั้งต้นของตัวมันเองเพื่อสร้างองค์ประกอบของตัวเซลล์แล้วก็อีกหนึ่งก็คือเพื่อนำไปเป็น substrate ในการสังเคราะห์โพลีแซคคาไรด์ในตัวของมันเองแล้วปลดปล่อยออกมาสู่นอกเซลล์ เจ้าโพลีแซคคาไรด์ที่ปลดปล่อยออกมาจากนอกเซลล์เนี่ยเราเรียกว่า extracellular polysaccharide นะคะซึ่งเจ้า extracellular polysaccharide เหล่านี้เนี่ยก็จะมีประโยชน์ทั้งในด้านของ เป็น nutrition ให้กับ จุลินทรีย์รอบๆดินบริเวณนั้นแล้วก็เป็นประโยชน์ให้กับต้นไม้ที่อยู่บริเวณนั้นนะคะยกตัวอย่างเช่นเป็นตัวที่ทำให้ ดินบริเวณนั้นสามารถ capture น้ำหรือว่าอุ้มน้ำได้ดีขึ้นนะคะหรือว่าโพลีแซคคาไรด์เหล่านี้หรือ cellular polysaccharide เหล่านี้นะคะก็สามารถช่วยทำให้ประสิทธิภาพในการตรึงก๊าซไนโตรเจนของแบคทีเรียทำได้ดีขึ้น ทีนี้เนี่ยเจ้าโพลีแซคคาไรด์เหล่านี้เนี่ยนอกจากคนจะเอามาใช้ทางด้านการเกษตรแล้วนะคะก็จะมีตัวอย่างมากมายของงานวิจัยนะคะที่เขาเอามาใช้ทางด้าน อุตสาหกรรมอาหาร โดยเอามาใช้เป็นตัวที่ทำให้อาหารมีความหนืดมากขึ้น มีความเป็นเจลมากขึ้น หรือแม้กระทั่งอุตสาหกรรมเครื่องสำอางนะคะที่เวลาเราทาครีมอะไรพวกนี้นะคะก็จะเอาเจ้า extracellular polysaccharide เหล่านี้มาใช้นะคะซึ่งในงานของ ดิฉันเองเนี่ยก็คือยังเป็นส่วนของการเริ่มต้นเพื่อที่จะสกรีนหาเชื้อแบคทีเรียตัวที่สามารถสร้างโพลีแซคคาไรด์ได้ ก็จากการทดลองนะคะก็สามารถทำให้เราสามารถคัดเลือกจุลินทรีย์ออกมาได้ทั้งหมด ประมาณ 18 isolate แต่เมื่อเรามาทำการ identify เชื้อแล้วเราพบว่ามีทั้งหมด 14 สายพันธุ์ที่น่าสนใจที่สามารถสร้างโพลีแซคคาไรด์ได้ แล้วเราก็เลือก 1 ใน 14 มาเป็นตัวที่เราใช้ในการทดสอบ แล้วก็ทำการทดลองต่อๆไป จุลินทรีย์เหล่านี้นะคะจะรู้ได้ยังไงว่าเป็นจุลินทรีย์ที่สร้างโพลีแซคคาไรด์นะคะเราสามารถดูได้จากลักษณะโคโลนีที่อยู่บนอาหารเลี้ยงเชื้อนะคะมีลักษณะเป็นโคโลนีที่เหนียวหนืดนะคะโคโลนีค่อนข้างใหญ่กว่าโคโลนีของแบคทีเรียปกติ เราจึงเลือกจุลินทรีย์หรือแบคทีเรียเหล่านั้นมาใช้ในการทดลอง แล้วหลังจากที่เราทำการคัดเลือก เจ้าจุลินทรีย์หรือแบคทีเรียตัวนี้มานะคะ เราก็เอาไป identify เชื้อด้วยเทคนิคทาง molecular หรือว่า เราใช้ 16S rRNA amplify แล้วก็หา sequence ของนิวคลีโอไทด์เราพบว่าตัวที่เราสนใจคือ Pseudomonas นะคะ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ใหม่ หลังจากที่เราคัดเลือกเจ้า Pseudomonas ตัวนี้มา เราก็ทำการศึกษาสภาวะที่เหมาะสมต่อการเจริญ ก็พบว่าเจ้า Pseudomonas สามารถเจริญได้ดีในอาหารที่มีน้ำตาลซูโครสเป็น carbon source มียีสต์ extract เป็นไนโตรเจน source นะคะ แล้วก็สามารถผลิตโพลีแซคคาไรด์ได้ประมาณ 1,162 มิลลิกรัมต่อ 100 ml อาหารเลี้ยงเชื้อนะก็สำหรับการทดลองก็ อยู่ในช่วงนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้เรากำลังดำเนินการต่อในเรื่องของวิธีการสกัดทำอย่างไรให้สกัดได้มากขึ้น หลังจากนั้นนะคะที่ plan เอาไว้ว่าเราจะทำต่อก็คือเราจะศึกษาโครงสร้างของโพลีแซคคาไรด์ที่สกัดได้นะคะ แล้วก็ท้ายสุดก็คือเราคงจะนำไปประยุกต์ใช้ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการเกษตรหรือว่าทางด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ ก็สำหรับงานวิจัยก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ